เนี่ยเดินตามมาทำไมเนี่ย เดี๋ยวก็ตกหรอก อ๋อ นี่ อันนี้อีกหลังนึง นี่ก็มีหนึ่งตัว เราดูมาหลังนี้ ดูซิมีกี่ตัว หนึ่งตัว นี่เห็นไหม สองตัว สามตัว อันนี้จะไม่เข้าไปยุ่งนะ เพราะว่าเขาเป็นแมวขี้กลัวอยู่แล้ว นี่ เห็นไหม อันนี้มาหลังที่สอง เฮ้ย นี่ อันนี้ตามมา อันนี้อยู่นี่อยู่แล้วมั้ง แล้วดูนะครับ ที่นอนสุดสวยของเขา นี่ นี่ เฮ้ย นอนหลายตัวนะเนี่ย ดู แปลว่านะเนี่ย เขาชอบนะเนี่ย ที่นอนแบบว่า ดี ไอ วาย อ่ะ ทำจากฝาพัดลมที่ไม่ได้ใช้แล้วก็ใช้งานไม่ได้อ่ะ นี่ดูเห็นไหม อันนี้ก็ฝาพัดลมแล้วนะ นอนกันหลายตัวเลย เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นกรงใหญ่สำหรับไว้นอนนี่แหละ นี่มีกระบะไว้ให้ อยากอึ อยากขี้ก็ นี่สกอตติชโฟลด์ ดูครับ สองตัว ขี้กลัว สามตัว สี่ตัว นี่ มาแล้ว อันนี้ขี้กลัวแน่นอนสีดำนะ วิ่งหนีแล้ว อันนี้ก็น่าจะขี้กลัว อันนู้นก็น่าจะขี้กลัว รู้เลย มองตาก็รู้แล้วครับว่าขี้กลัว นี่ ตัวนี้ที่เดินตามมาเมื่อกี้บนสะพานนะ บนสะพานเมื่อกี้นะครับ ก็จะมาสิ้นสุดตรงนี้ ก็คือบนบ้าน บนบ้านหลังนี้นะครับ ดู บ้านหลังที่เราขังสกอตติชโฟลด์ที่มาแรกๆครับ คือบ้านหลังนี้เลย ตอนนี้คือไม่ได้ขังแล้วเราก็ปล่อยแบบนี้เลย ทำเป็นที่นอน นี่ น้องแมวก็จะนอนแบบนี้ ตามตะกร้าตามอะไร แล้วก็ชั้นบนไม่รู้จะเห็นไหม นี่ ดูนะ ปึ๊บ นี่เห็นไหม นี่ เฮ้ย ชั้นบนแบบใต้หลังคา ก็นอนนะ โอเค เดี๋ยวพาไปดูอีกที่นึง ไม่ใช่ดิ เดี๋ยวพาไปดูน้ำตกนะครับ แล้ววันนี้คือน้ำตกก็ทำงานอยู่ ปกติไม่ทำงานนะ กลางคืนอ่ะ เพราะมันใช้แสง มันใช้แสงโซลาร์เซลล์อ่ะ ใช้ไฟโซลาร์เซลล์อ่ะ นี่ อันนี้คือน้ำตกแมว นี่น้ำก็จะไหลผ่านแบบนี้เลย จะเย็น จะแบบร่มรื่นอ่ะ เดี๋ยวลองสำรวจน้ำตกดูว่าจะมีแมวไหม นี่ อันนี้ออกมาแนวนอนอยู่คนเดียว ใต้พุ่มไม้ไม่มีแมว ด้านหลัง ไม่เข้าไปดีกว่า ไม่เข้าไปหลังน้ำตก ดู เดินตามผมมานะนี่ <coughs> โอเค เดี๋ยวพาไปตามน้ำตก นี่ แล้วน้ำตกก็จะมีแมวอยู่ มีหนึ่งตัว เห็นตัวเดียว ส่วนมากข้างนอกจะไม่ค่อยมีแมวแล้วนะ ส่วนมากจะเข้าไปอยู่ตามบ้านแล้วอะ ถ้ากลางคืนแบบนี้นะครับ นี่ อันนี้ขี้กลัวแน่นอนนะ วิ่งหนีละ เดี๋ยวเขาจะไปหานอนที่ของเขาเองนะครับ โอ้ไม่รู้ ผมถ่ายแบบนี้ไม่รู้ตาจะลายหรือเปล่าคนดูอะ ต้องขออภัยด้วยนะ อ๋อ ผมว่าแล้วทำไมมันถึง ทำงาน เขาใช้ไฟ นี่ อันนี้ใต้ถุนบ้านอีกหลังนึง เป็นหลังที่สามนะ หลังใหญ่หลังที่สาม นี่น้องแมวก็จะนอนแบบนี้ แล้วก็ใน อ่า ในยางรถนี่ก็จะมีแมวนะ ผมไม่เข้าไปละ เพราะจะเป็นการรบกวนเขานะ เดี๋ยวมันจะตื่น แตกตื่นกันหมด นี่ <coughs> และอีกอย่างหนึ่งก็คือ ดู ใต้ถุนบ้านหลังนี้นะ มันจะเย็นนิดนึงเนาะ ซึ่ง สกอตติชโฟลด์อยู่นี่ตัวหนึ่ง อยู่นั่นตัวหนึ่ง เห็นไหม เต็มไปหมดเลย อันนี้ก็สกอตติชโฟลด์โดนขัง อันนี้ก็จะเป็นแมวเด็กนะครับ ที่แบบ อ่า ไม่ค่อย อะไรนะ ค่อย ไม่ค่อยสู้เขาอ่ะ แล้วก็หาที่นอนไม่ค่อยได้ ก็ จะแยกนอนแบบนี้นะครับ จะขังไว้เลยกลางคืน เพราะว่าเป็นห่วงเขาเดี๋ยวเขาหาที่นอนไม่ได้ กลางคืนก็จะขังไว้แบบนี้ แล้วก็ปิด เอาผ้ามาคลุมกันลมไว้แบบนี้นะครับ นี่ก็จะมี พี่ๆแมวที่แบบ มาเฝ้าอยู่ โอ้นี่ ใต้ถุนนี่ก็จะมีแมวเยอะเลย ข้างหลังเห็นไหม เห็นตาแมวไหมนะ โอเค ผมไม่เข้าไปละ ไม่เข้าไปข้างในละ นี่ <coughs> ข้างนอก โอเค ดู เดินตามผมมานั่นน่ะ โอเค วันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ผม เข้ามาเปิดไฟ ที่ได้เข้ามาเปิดไฟจะกะจะเข้ามาเปิดไฟเฉยๆ มาเจอ ไฟดับพอดี ก็เลยแบบ เออ โอเค เดี๋ยวถ่ายให้พี่ๆดูดีกว่าว่า ถ้าไฟดับหรือว่ากลางคืนอ่ะ น้องแมวเขานอนกันยังไงนะครับ นี่ อันนี้เปอร์เซียนะเนี่ย เปอร์เซียโดนตัดขน อันนี้เปอร์เซียเด็กยังไม่โดนตัดขนครับ เดี๋ยวอีกหน่อยก็น่าจะโดนอ่ะ เพราะว่าช่วงนี้ร้อนละ น่าจะไม่นานหรอก นี่ อันนี้คือสกอตติชโฟลด์เหมือนกันนะเนี่ย หนึ่งตัว สองตัวนะ อันนี้เปอร์เซีย เปอร์เซียหน้าหัก โดนตัดขนแล้วบอ โอเค อันนี้ก็สกอตติชโฟลด์เนี่ย ดู น่ารัก โอเค น่าจะพอเท่านี้นะครับ โอเคครับ น่าจะ น่าจะพอเพียงเท่านี้นะ เพราะว่าเดี๋ยวผมก็ จะออกไปละ แล้วก็ เดี๋ยวแจ้งช่างไฟ ให้เขาเปิดไฟให้ เดี๋ยวนอนกับแมวแป๊บนึง นี่เมียวเมียว เมียวเมียว นี่ ไม่เห็นนะ มันไม่มีไฟอ่ะมันไม่เห็นอ่ะ คือข้างหลังนะแมวเยอะอยู่นะเนี่ยเฮ้ยอย่าตีกัน นี่ดูเห็นไหม ข้างหลังมีแมวเยอะนะแต่ว่า ไฟมัน ไม่สว่างไง นี่ ดูมืดมันก็เลยไม่เห็นแมว โอเค สำหรับคืนนี้ก็แค่นี้นะครับบ๊ายบาย ฝันดีครับ ขู่กันทำไม จะขู่กันทำไม โอเค